ค่าส่ง300เฉพาะค่าส่งเหรอ โอ้โห FC ตัวจริงขอบคุณมากเลยนะครับ มี FC ท่านนี้นะครับ นี่ครับ ส่งทอดมันปลากรายนะครับ ส่ง Delivery มาจากบางใหญ่เลยนะครับ จริงๆแล้วก็ติดต่อผมมาก่อนแหละบอกว่าเนี่ยอยากจะส่งทอดมันที่ร้านทำเนี่ยมาให้ผมชิมนะครับ แต่ว่าเรามีเงื่อนไขตกลงกันนะครับ ผมบอกว่าถ้าผมชิมแล้วไม่ผ่านผมไม่รีวิวให้นะครับ เพราะว่าผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาเสี่ยงนะครับ นี่ครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับ แบบนี้นะผมชิมแบบว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มกันแล้วกันนะครับ มาเป็นกับแกล้มเบียร์ชั้นดีเลย โอเค เอางี้แล้วกัน ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเขาโดยตรงเลย มีเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยไว้แล้ว ตรงฉลากที่อยู่หน้ากล่องตอนต้นคลิปอะย้อนกลับไปดูได้ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับ แค่เขาส่งมาให้ชิมแล้วก็มีข้อตกลงว่า ถ้าดีผมรีวิวให้ โอเคนะครับ ขอไปทานต่อก่อน โอ้โหเหมาะเป็นกับแกล้มมาก อร่อยครับ เนื้อแน่นๆ